อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้8:49นะ เราก็มาดูตู้เย็น นี่ฮะ แข็งโป๊ก ถุงเจล นะแช่เนื้อสัตว์ไว้สำหรับคนงาน ฤดูฝน แล้วก็ข้างล่าง ผักเต็มตู้ แรงดันไฟก็ 200 เกือบ 230 โวลต์นะครับ ก็ตู้เย็นก็จะผ่านชุดกันอาร์คเนี่ยเอาสายเนี่ยนะครับ ต่อข้ามไปหาตู้เย็นนู้น เพราะนั้นตู้เย็นเนี่ยตั้ง timer ไว้ ก็มาใช้กับ timer นะครับ จ่ายจากกันอาร์คมาเข้า timer แล้วจาก timer ก็ไปหา ตู้เย็น ซึ่งเช้านี้นะครับ ฝนตก เมฆเต็มเลย ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็เบาลงหน่อย เพราะฉะนั้นไม่มีแดดวันนี้ คนงานก็กรอกน้ำฝนไว้สำหรับดื่ม จะผ่านเครื่องกรองอีกทีหนึ่งเครื่องกรองแล้วก็ใช้ DC Direct ส่วนหม้อหุงข้าวนะครับ เมื่อเช้าหุงตอน7 โมงช่วงที่ฝนหยุดก็สุกเรียบร้อยดี นี่นะ ตอนนี้อยู่ในระบบหมดอุ่นนะครับ ให้ข้าวร้อนสำหรับมื้อเที่ยง ส่วนเตาแก๊สก็ใช้เมื่อฉุกเฉิน เพราะพลังงานเราเหลือเฟือ จัดเวลาให้สอดคล้องกับแดดแค่นั้นเองครับ DC Direct